นี่ใช่อำเภอปราสาส์นะพี่อำเภอปราสาทปราสาท์ไม่นี่ไม่นี่ไปใกล้ๆหน่อยอำเภอปราสาทไหนอะอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์อันนี้แม่นจังหวัดสุรินทร์บั้ครับทุนี้สุรินทร์แต่ผมผมไม่รู้ว่าปราสาทอยู่ทางไหนอ้าวพี่ไม่ใช่คนแถวนี้เหรอไม่ใช่ผมคนกรุงเทพมาได้เมียที่นี่คนกรุงเทพครับโอ้ยแม่นผมมาได้เมียที่นี่สามเดือนแล้วผมตกงานโควิดโควิดอยู่ฉันบังชานแม่แต่ว่าสำเนียงพี่นี่คนสุรินทร์เท่านั้นเลยไม่คนมาเนี่ยไม่ใช่ผมคนกรุงเทพผมอยู่แถวคลองเตยคลองเตย โอ้โหสลัมเยอเปล่าเนี่ยไม่คนกรุงเทพมาได้เมียที่นี่ตกงานอ่ะผมไม่รู้เลยประสาทไปทางไหนนี่ตายอ่ะมันเฮ็ดกันเนยคุณไม่ลองไปถามคนอื่นนะเฮ้ยผมก็ไม่เห็นใครไงผมเข้ามาเนี่ยผมข้างหน้ามันก็เป็นหลุมเป็นบ่อกันหมดเนี่ยเออยเออพี่สรุปสรุปพี่ขอกรุงเทพนะคนกรุงเทพเรียกพูดแบบนี้เหรอพี่เอ๊พูดอย่างนี้นี่ผมพูดมาทางชีวิตเนี่ยผมพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วพูดตั้งแต่เด็กแล้วอ ผู้นี้กล่าวฮัว่าผมเป็นคนเขมรบอกใช่พี่อ่ะคนเขมรมันอยู่่สวนนไหของพี่อยู่ส่วนไหนของกรุงเทพอ่ะพี่อยู่ชาวไหนนี่ผู้ชาอย่างนี้นี่ผมคนกรุงโผดผมคนอุบลพี่ผมคนอุบลใช่ครับหน้าตาเองเสาะเกล้าจริงปนองมาสระเกล้าผมบอมเลยเ้าชือแนบสัตวสรุปพี่ขอกรุงเทพคนกรุงเทพผมมาได้เมียที่นี่ผมตกงานโควิดห่ะผมไม่ได้มีที่น่สำเนียงพี่ออกไปทางเขมรยังไงไม่รู้นะไม่ใช่ผม มาอยู่ที่นี่ผมจะพูดเหมือนขมิได้ไง<อ>ผมมาอยู่ที่นี่ได้สามเดือนเองสามเดือนย <c oughs> ังเมียกูจะมนี่อยู่นะว่าปมสิปี <c oughs> ไอ,อสรุปพี่ไม่รู้กทางนะไม่รู้ทางไม่บ้านอ้นรู้จักไหมครับผมจะไปะบริษัพอดีว่าหลุมเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นคลองแต่ว่ามันมีบ้านคนอยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่นนะเลยนะผมจะไปบ้านอ้นครับอ้นไหนกูรู้บ่นี่บ้านอ้นไหนนี่ไม่ใช่คนพื้นที่ด้วยไม่ใช่คนพื้นที่แต่ว่าผมแต่ว่าพี่ใช่เลยนะเนี่ผมรู้เมียผมคนสุริน เมียพี่คนสุลินใช่ผมคนกรุงเทพผมได้เมียที่นี่พี่คนเมียกี่คนคนเดียวคนเดียวเหรอจะมีอะไรไอ้พูดออกคลิปทําไมเนี่ยเมียกี่คนเนี่ยอ๋อผมอันนี้ด้วยเฉยผมพูดคลิปทําไมเองต้องการให้ครอบครัวเขาแตกแยกบอกไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมแค่ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ไม่เอ็งจงใจนะเองจงใจใจเย็นเอ็งคุยใจเย็นพี่เอ็งคุยเมื่อกี้เองไม่ได้บอกว่าอุ้ยใจเย็นพี่จะบอกมีเมียสองมีสามนะเราคนไทยด้วยกันเราคนไทยด้วยกันไม่ใช่เอง เอ็งจะทำให้พ่อเมียเขาทะเลาะกันไม่ใช่ผมแค่อยากถามว่าเอ็งไปเลยเอาประสาทอยู่ทางไหนเอ็งไปตรงนั้นเอาไม่รู้หรอกผมไม่รู้จากทางเข้าไปขึ้นแล้วนี่ขึ้นแล้วนี่ตอนนี้มีประสาทโมโหแล้วนะเออผมว่าพี่อะเป็นประสาทแล้วแหละตอนเนี้เย้ยี่มันกล่าวหากูเป็นประสาทอีกคอมเมนต์เสียจังหวาดว่ะนี่มันกล่าวหากูมีเมียเยอะนบไม่ใช่ไม่ใช่เปิดบอกผมว่าพี่เป็นคนคอมเมนต์นะเนี่ยเอาใจเย็นใจเย็นี่ยพี่มันกล่าวหาว่ากูเป็นคนคอมเมนต์ ผมแค่เพื่อนกูอยู่แถวนี้ไหมเนี่ยไม่ใช่ผมเป็นผมเป็นยูทูบเบอร์ผมยี่ทับพววมึงไม่เยอะดิกูต่อยแล้วเนี่ยอ่ไม่ใช่ผมเป็นยูทูบเบอร์ผมจะถ่ายคลิปผมว่าจะถ่ายคลิปไปหาเพื่อนถ่ายคลิปนี่ไม่ใช่ที่ขิดสิ์ผมด้วยนี่ผมเป็นนักร้องครับผมเป็นนักร้องผมจะไปถ่ายคลิปแล้วก็ผมจะไปเอเอ็งชื่ออะไรผมจะงสยามผมจะไปอัดอัดเอ็มวีถ่ายเอ็มวี